ตลาดหุ้นไทยวันนี้ขึ้นขึ้นลงลงรับแรงกระเพื่อมจากหุ้นเทคสหรัฐและจับตา คนละครึ่ง พลัส เฟส สอง สวัสดีครับค่ะ วันนี้มาติดตามสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยกันครับค่ะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้มีแนวโน้มจะแกว่งตัวในแดนลบเล็กน้อยนะครับค่ะเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากตลาดหุ้นเทคโนโลยีในสหรัฐอเมริกาที่ยังคงมีแรงขายออกมา แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อน เพราะยังมีปัจจัยบวกที่น่าสนใจรออยู่ครับค่ะ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้จะได้รับผลกระทบจากแรงขายหุ้นเทคโนโลยีในตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะหุ้นอย่าง DELTA ที่อาจจะส่งผลให้ดัชนีปรับตัวลดลง แล้วอะไรคือ DELTA DELTA คือหนึ่งในหุ้นที่มีบทบาทสำคัญในตลาดหุ้นไทยครับค่ะการเคลื่อนไหวของหุ้นตัวนี้จะมีผลต่อภาพรวมของตลาด แต่ไม่ได้มีแต่ข่าวร้ายเสมอไปนะครับคะเพราะยังมีปัจจัยบวกที่น่าสนใจรออยู่นั่นก็คือราคาน้ำมันที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาซึ่งจะช่วยหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานให้สามารถประคองดัชนีไว้ได้ นอกจากนี้ยังมีข่าวดีสำหรับผู้บริโภคชาวไทยนั่นคือโครงการคนละครึ่ง พลัส เฟส สอง ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมเสนอต่อคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ซึ่งจะช่วยกระตุ้นหุ้นกลุ่มบริโภคในประเทศเช่นหุ้นกลุ่มอาหาร แล้วแนวโน้มตลาดจะเป็นอย่างไร แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุด แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุด คำถามชวนคิด คุณคิดว่าปัจจัยใดจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยมากที่สุดในวันนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับค่ะ